วันนี้ก็มาอยู่ printer Brother นะครับผมตัวนี้จะเป็นMFC นะครับ T810W นะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาก็คือปริ้นออกมาตารางเบี้ยวนะครับก่อนอื่นแล้วเราจะ print test ดูก่อนนะครับว่าตารางจะเบี้ยวจริงไหมนะครับ เราจะสั่งงานผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหรือจะ test ผ่านตัวเครื่องก็ได้นะครับผม เดี๋ยวลองปริ้นดูนะครับว่าตารางมันจะเบี้ยวเหมือนที่ลูกค้าแจ้งมาหรือเปล่านะครับผมปริ้นออกมานะครับตารางไม่ตรงตัวหนังสือไม่ตรงนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับอาจจะต้องลองเช็คสายเซ็นเซอร์หรือสาย encoder ด้านในเครื่องนะครับผมเรายกฝาเครื่องขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะจากนั้นนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกตัวนี้ครับผมอาจจะต้องแกะ นะครับอาจจะต้องแกะขึ้นนะครับเพื่อที่จะมองเห็นด้านในหรือนะครับหรือเราอาจจะใช้แบบเขาเรียกว่า เนี่ย สัมผัสนะครับผมมันจะมีสายใสๆอยู่นะครับสาย encoder สายใสๆอยู่นะ นี่นะครับบางทีมันสกปรกนะครับผม มันจะมีแผ่นฟิล์มสองเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่านะใส่ทิชชู่นะครับ ใส่ทิชชู่นะ เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดดูนะครับ หมาดๆนะครับผม นี่นะครับเอาพอหมาดๆนะ เราจะมองเห็นนะครับระวังมันหลุดด้วยนะครับผม นะครับเราสามารถมันจะมีสองเส้นนะครับ เช็ดทำความสะอาดทั้งสองเส้นเลยนะครับผม อันนี้ในกรณีที่แบบบางทีเราอยากจะทำเองนะฮะ เราไม่อยากจะแกะเครื่องนะครับเราสามารถเช็ดได้นะครับเช็ดทำความสะอาดได้นะแต่ถ้าเป็นผมเองนะครับผมอาจจะต้องแกะเครื่องนะครับรื้อเครื่องออกมาเช็ดทำความสะอาดนะครับแต่เราสามารถเช็ดในตัวเครื่องได้นะจับสายแล้วก็รูดไปได้เลยนะครับ รูดไปยาวๆให้สุดเลยนะครับผม เห็นไหมครับมันจะมี คราบเลอะนะครับผมของตัว อาจจะมีน้ำหมึกหรืออาจจะเป็นพวกสิ่งสกปรกที่เกาะสายเซ็นเซอร์อยู่นะครับอาจจะทำให้ปริ้นงานออกมาแล้วตัวหนังสือเอียงบรรทัดเอียงนะครับตัวหนังสือซ้อนนะ อย่าลืมนะครับมีสองเส้นนะมีสองเส้นนะครับอยู่ในตัวเครื่องนะ หลังจากที่เช็ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง print test อีกรอบหนึ่งดูนะครับผมว่าหายหรือเปล่านะ ถ้าไม่หายเดี๋ยวผมจะแกะเครื่องให้ดูนะครับว่ามันอาจจะไปที่จุดไหนได้อีกนะครับผม อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชำนาญที่จะทำการแกะหรือรื้อเครื่องนะครับผม เห็นไหมครับพอเราเช็ดออกมาทำความสะอาดออกมานะครับ ตัวหนังสือตรงนะครับผมเห็นไหมนี่ครับไม่เบี้ยวไม่เอียงแล้วนะครับผม เห็นไหมครับจากที่มันเบี้ยวมันเอียงเห็นไหม นี่นะครับแก้ไขได้ง่ายๆนะครับค่อยๆเช็ดนะมันจะมีสายเดี๋ยวผมจะให้ดูครับมันจะมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชให้ดูครับ สักครู่นะผมจะให้ดูสายนะครับ สายเซ็นเซอร์ว่าอยู่ตรงไหนนะ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีสายใสๆตรงนี้ฮะเนี่ยสายใสๆมันจะมีสองเส้นนะเห็นไหมเนี่ยมันสกปรกเห็นไหมฮะเนี่ย มันจะมีสองเส้นนะฮะเนี่ย นะครับ มันสกปรกนะ ก็เลยทำให้ปริ้นเวลาปริ้นออกมานะครับ ตารางเบี้ยวตัวหนังสือเอียงบรรทัดซ้อนนะครับ ผมก็เลยทำให้เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ